เป็นยังอ้วน
พ่อไปเอาน้ำมาอีกเพราะว่ามันไม่แห้งพ่อ
ขิงเหรอ
หนึ่งเพิ่มครับถึงเพิ่ม
คืออะไรอ่ะ
มันเพิ่ม
คืออะไรอ่ะ
มันสำปะหลัง
มันเพิ่มลูกมันเพิ่ม โอ้ยมันเพิ่มครับ
ไหนลองบอกเดี๋ยวพ่อหาจากไหน ลองบอกคุณสมบัติของมันดิ
หามาจาก
ลองบอกอะ
หามาจากป่า
ลองบอกก่อนนะ
ยายฝนเรากำลังปอกเพิ่มกินครับ
พ่อมันร้อนไปเอาน้ำคิดไหมพ่อ
อะไรนะ
มันห่อนไปเอาน้ำคิดไหมพ่อ
ไรหอดบังห้อยหอมครับพี่น้อง ไรหอยหอมมาหน่อยหนึ่ง เอาชำแหละครึ่งดิ ชิมดูดิ
มันฮ้อน
ไม่ฮ้อนหรอก
มันฮ้อน
ติดตามส้มได้ในช่อง YouTube ชื่อช่องบ่าวแอ๊ด ยายฝนคนปทุมราชด้วยครับ เป็นไง ย่ายแล้วชิมก่อน เอาคำหน่อยๆหน่อยดิล่ะ ฟินมากเลย
หวาน
หวาน
มันออกหวานหวาน นุ่มๆเผ็ด เปลี่ยนเมนูเป็นแกงจืดก็ดีกัน คล้ายๆมันฝรั่ง คล้ายๆมันฝรั่งเลย
สรุป
อร่อย พี่น้อง มื้อนี้ยายมีเมนูสิเฮ็ดของหวานให้บ่าวแอ๊ดกิน มันเพิ่ม หนึ่งยายหนึ่งได้นี่ยายหนึ่งแล้ว ยายสิลองมาเฮ็ดของหวาน เพราะว่าถ้าเฮ็ดของหวานคือสิกินบ่เบิดดอกมันหลาย เพราะยายบ่ค่อยมักกินของหวานแต่บ่าวแอ๊ดเรามักกินอยู่เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เด้อ บอกก่อนนึ่งแล้วล่ะนี่นึ่งสุกแล้ว ปอกก็บ่ยากเด้อพี่น้อง ปอกง่ายๆหนึ่งเห็นบ่ โอ้ยแต่ว่ามันยากตรงที่ว่ามันร้อนอยู่ตอนนี้ ยายเพิ่งเอาลงจากหม้อ มันก็ประมาณนี้พี่น้องว่านี่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
ไปกันเลย
หลังจากฝานแล้วเราก็มาเป็นเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นบ่บัด
เฮ็ดเป็นลูกคือจังลูกเต๋านี่
ติดตามตอนต่อไปครับผม
โอ้ยกินคำใหญ่ๆโลดน้อยเนาะ
บอกแล้วเราก็มาหั่น
กินคำใหญ่ๆโลด
หั่นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ได้ครับ ประมาณนี้ล่ะ จั่งสิลงไปเฮ็ดของหวาน เออนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะ นั่นล่ะ
ทำไมมันแรงเลยวะ
ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ตัวล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งส้มตอนเฮ็ดครับ
อันตัวนี้มันจะแก่เนี่ยมันจะเป็นเส้นพี่น้อง
มันอย่าไปเสียนติล่ะ ถึงขั้นตอนเคี่ยวน้ำตาลนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดของหวาน คือทั่วๆไปแหละครับพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ต่อด้วยกะทิ แตกมันแล้วก็เอามันลง จนจบเสร็จสิ้น อันนี้กำลังเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ตอนต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลแตกแล้วครับ
กะทิลงเลยเด้อหั่นน่ะ
เอากะทิลงแล้วครับ กะทิลงแล้วก็ตามด้วยหัวเพิ่มครับพี่น้อง เดี๋ยวหั่นไว้ครับ ต้มจืดก็น่าจะแซ่บแล้วเนาะ
เอามันก็คล้ายๆอันต้มจืดคล้ายๆครับต้มจืดมันฝรั่งหั่นเด้
เมนูเนาะ แม่นอยู่
คือกันเลย อย่าไปนั่นน่ะ พอดี
เดี๋ยวไปถ่าส้มเบิ่งตอนรับประทานครับว่ามันสิแซ่บส่ำใดนำกันครับ ไปเลยครับไปกินนำกันครับ
ตาน้ำเด้อ
<laughs> ยายเรามาซิมครับ ยายเรามาซิมของหวานนำ
เพราะว่ามันบ่ค่อยมันปานใดบ่จัก
หวานเพิ่มนั่นล่ะครับพี่น้องเอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ซิมเด้อนี่
กินแล้วจังตักเงี้ยก็ได้
น่ะ โอ้ยผล
เบิ่งแน่
โอ้ยน่ากินน่ากิน เนี่ยของธรรมศาสตร์ เบิ่งเด้อบานนี่ โอ้ อากวางเติบเด้อบ่อายเด้
โอ้ฮ้อนฮ้อนเด้อ
ฮ้อนเด้อ
บ่ฮ้อนบ่โอ้ยย่านฮ้อน
ฮ้อนเด้อข้างกันไป
เป็นไง
อืม
ได้กันอยู่บ่
ธรรมชาติ หวานแบบธรรมชาติหอมแบบธรรมชาตินุ่ม ผู้สูงวัยกินดีเอาอีกจักคำเด้อ
ปาดโอ้แซ่บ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 
หายาก
เตรียมหม้ออาญาเลยตักเอาตักเอาตักเอาเด้อ ตักไม่กินน้ำ
โอ้ยกูเสียดายได้ซื้อถุงม่านถ้าไข่
เอา
หัวตัวเอง
มาซินมันเพิ่มอีกพวกหนึงครับ ยกโป้ให้นำเลยเด้อเที่ยคันบ่แซ่บก็ได้
นั่งอยู่หั่นอันตรายเลยว่ะกดเอาเลยว่ะ
สร้างเป็นเนาะ
โอ้ยเข้ากล่องนำนี้
ไปซิมเบิ่งแหน่
โอ้ยลืม
แซ่บบ่
เออ
<laughs> ข้าจะจับกล่องไว้เฮาก็ได้
มันจะกินยังไง
เป็นแนวใดรสชาติ
จี้จั่งซี้
แม่นบ่อู้จังซี่จังซี่เลยว่าซั่น
อืม
จัดไปพี่น้องซั่นแซ่บๆ ปูมัน
กินข้าวครอบครัว ของหวานนี่
ของหวานแน่ก่อ
มันเพิ่ม
ของหวานเพิ่ม
มันเพิ่ม มาเลิก
เอา อันไปหั่นเออนั่น
ควรบ่ได้กินให้กินมันเพิ่ม
หัวไข่บ่แซ่บดอกพี่น้อง มันเพิ่ม
มา มันเพิ่ม
มันเพิ่ม แต่ว่าเอามาเฮ็ดอันน่ะกินสิแซ่บเด้ ต้มจืดนะ
<laughs>
ต้มจืดแทนมันฝรั่งบ่
ปูมัก
นั่นแหล้ว
มาเด้อ
แต่ว่ามัน
มากินน้ำกัน
ถ้าเราปอกแล้วแล้วมันจะแหลปอกแล้วจังหนึ่งมันแหล
แห อืม
อันนี้เราบ่ทันปอกเรานึ่ง
ล้าง
นี่เขาก็ของหวาน
ล้างจังได๋เบิดปัญญาเฮ็ดแล้วเฮ็ด
หวานแล้ว
อืม
จังได๋
อืม
ฮะ
กินไปเรื่อยๆ
อืม
มันดำเคยเห็นบ่
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เอออันนี้มันบ่แหล
นอกจากหนึ่งแล้วบ่เฮ็ดของหวานเท่านั้นเพิ่มอะ
บ่แอดบ่ได้ออกกล้องนำมื้อนี้
มีแต่นึ่งแล้วเฮ็ดของหวานเท่านั้นเพิ่มนะ
จะบ่ต้องปอกนะ
อืม
ถ้าปอกแล้วมันก็แหล
อืม
เฮ็ดกับย่าตอนนั้นย่าแล้วก็พาใส่เกลือ คือเก่า
คือเก่า
นั่นแหละ ฝานใส่เกลือนะ
อิหยัง อันไหน
มันดำไงถ้าฝานใส่เกลือน่ะ
โอ้
คือเก่าแม่นบ่
อืม
เนาะ
แต่ว่าถ้ามื้ออื่นยังกิน มันก็บ่ค่อย
บ่แซ่บ
กินมื้อนี้แล้วมื้อนี้จบเท่านั้น
แม่น
แซ่บ
เพิ่ม มันมามื้อนี้เฮ็ดกินมื้อนี้นั่น
อืม
หวาน
หวานแรงบ่บ่ค่อยหวานยาตุก็พอดี
พอดี
มาจากเอาตอนมันเหรอ
คันได้ข้ามคืนนั่นบ่ บ่แซ่บ
แม่นอยู่
มันนอนคืนน่ะ
อืม
อืม
อยู่เรือนมีแต่ข้อยได้
คัน
มันเปื่อย
กินนี่
บ่ มันก็เปื่อยเด้อพ่อมันบ่อันนั้นนะ
เปียดีอยู่
พอเรามากินของหวานอยู่พ่อน่ะ
อืมพ่อแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บๆแล้ว
ผู้ชม
แซ่บแล้วว่ะ
แซ่บๆแซ่บๆ
ผู้ชม แต่ว่าผู้นี้
คู่
จองหม้อ
คู่แฝด
อืม
คู่แฝดได้ฝน
จองหม้อเลย
กูแพ้
สองคนอยู่
กูแพ้ เต็มจอเนี่ย
ขนาด
เต็มจอไอ้เนี้ยเอาออกพอแล้ว โอ้ย
อืม
โอ้ย
<laughs> แนวเต้นเครื่องหลังคา
สุดเลย
แมวมันคือเต้นเต้นเนี่ยมันตีกันมากเลยเนี่ย
อายายฝน ฝากพี่น้องเจ้า
หวัดดีจ้าพอแล้วอาย
จำนี่โอ้ย